Power Punch Safety Hero สเปรย์ดับเพลิงนวัตกรรมใหม่จากประเทศเกาหลี ที่มีสารดับเพลิงระดับ K-Class สำหรับดับเพลิงได้ทุกประเภท โดยเฉพาะไฟที่เกิดจากน้ำมันที่ใช้ประกอบอาหาร ใช้งานง่ายไม่มี Safety Pin พกพาได้ทุกที่ขนาดกระทัดรัด และมีประสิทธิภาพสูง คุณรู้ว่าถังดับเพลิงสามารถดับไฟได้ แต่มีน้อยคนที่จะใช้อย่างชำนาญ เพราะถังที่มีน้ำหนักมาก ราคาสูง ใช้งานยาก และสารเคมีสีขาวที่ถูกฉีดออกมาทำให้คุณมองเห็นต้นเพลิงได้ยาก แถมยังทิ้งคราบสารเคมีเอาไว้ นอกจากนั้น เมื่อคุณดึงสลักแล้ว คุณยังต้องใช้ให้หมดถัง และยังต้องคอยตรวจสอบ เพื่อพร้อมใช้งานอย่างสม่ำเสมอ Power Punch Safety Hero มีอายุการใช้งานนานถึง แปด ปี ไม่ต้องมีการบำรุงรักษา โดยยังคงประสิทธิภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Power Punch Safety Hero จำนวน หนึ่ง กระป๋อง เทียบเท่าถังดับเพลิงขนาด สิบห้า ปอนด์ มีความจุที่สามารถสเปรย์ได้อย่างต่อเนื่องนานถึง ยี่สิบ วินาที เพียงพอต่อการดับเพลิงเบื้องต้นก่อนที่ไฟจะลุกลามไปในวงกว้าง Power Punch Safety Hero ผู้ช่วยที่จะปกป้องคุณและคนที่คุณรัก